27 ใบเสี่ยงทายศาลเจ้าแม่สามมุข จังหวัดชลบุรี เดือนหนึ่งท่านเสี่ยงได้ใบนี้ประเสริฐนักจะได้สิ่งที่รักและทรัพย์สินจะสมจินตนาด้านหากินการทั้งสิ้นไม่ขัดข้องให้หมองมัวทำความดีย่อมจะมีคนหนุนช่วยเอื้ออำนวยความสะดวกให้ได้ผลทางข้างหน้าสว่างจ้าไม่อับจนสรุปผลว่าใบนี้ดีนักแล เบอร์2อนาคตสดใสได้ใบนี้โชคจะมีลาภจะมาอย่าสงสัยแทบทุกแห่งถ้าทำดีมีกำไรเลือกทำได้ก็ทำไปไร้กังวลอันกิจการทั้งหลายน้ำใจชอบจงประกอบทำเธอจะเกิดผลแต่จำต้องมีมานะและอดทนแล้วความจนจะสูญหายกลายเป็นดี เบอร์3อันเซียมซีใบนี้ดีแท้ๆจะมีแต่ความสุขเกษมสันจะได้ลาภสรรพสิ่งสารพันถามเหนือคู่อยู่นั้นไม่ไกลเลยถามเจ็บไข้ก็จะหายจงคลายทุกข์แม้ผู้ความอยู่ไม่สุขเราสู้ได้จงทำบุญเถิดน้ำมันด้วยมั่นใจแล้วโชคลาภก็จะได้สมใจพอง เดือสี่อันมังกรไร้แก้วแล้วสิ้นฤทธิ์แม้จะคิดเหาะเหินเดินเวหารย่อมไม่ได้ตั้งใจไร้ปัญญาจำตั้งอยู่ถ้ำคูหาชั่วคราวแม้นานไปพ้นเคราะห์จะเสพสุขจะพ้นทุกข์ผลกำนำโชคให้จงจำศีลภาวนาอย่าร้อนใจอดออมหน่อยแล้วจะได้สมใจพอง เบอร์5อันดวงจันทร์จรัสแสงงามเจิดจ้าแววเสียงพิณอ่อนละไมพระพายผากลิ่นบุปผาหอมละมุนอุ่นฤทัยท่านเสียงได้ใบนี้ดีแน่ๆจะมีแต่ความสุขและสดใสทั้งลาภยศก็จะได้สมดังใจทุกสิ่งไซก็ประเสริฐเลิศนักแล เดอหกรุ่งอรุณเริ่มกระจ่างสว่างจ้ามวลพฤกษาเขียวชอุ่มพุ่มสวัยหมู่ดอกไม้กลิ่นหอมหวนรันจวนใจเก็บมาลีใสมาลายสมใจจริงนิมิตว่าประเสริฐเลิศดีนักถามความรักก็จะสมอารมณ์หมายถามลาภยศถามการค้าว่าสบายแถมจะได้ผู้เกื้อหนุนช่วยจุนเจือแม้กระนั้นบุญควรทำกรรมอย่าสร้างอาจลบล้างความดีได้ในภายหลังทำความดีผลจะหนุนบุญจะนำอย่าถลำเที่ยวถลายไม่ดีเลย เดือเจ็ดคราเหมันย่างไกลไกลคิมหันทุกสิ่งสับยังหมองหม่นไม่ผ่องสีแม้ผ่านพ้นการนี้ไปเห็นได้ดีเพราะยังมีความหวังที่ยั่งยืนระยะนี้ทำการใดไม่ถนัดยังติดขัดด้วยปัญหาอย่าฝ่าฝืนใจเย็นๆค่อยปรึกษาหาจุดยืนบุญจะช่วยโชคจะคืนมาหาเราเหมือนยามแลงน้ำน้อยค่อยประหยัดแม้ติดขัดพอฝนมาพลานจะหายตอนนั้นไปเมื่อโชคมาจะสบายขอทำนายใบนี้ดีพอควร เดือน8จะคิดการสิ่งใดช้าไว้ก่อนอย่ารีบร้อนจงชั่งจิตคิดให้มั่นแม้วิวามจับไม่ได้ไล่ไม่ทันจะเสียขวัญชอกช้ำระกำสวงหวังลาภลอยระยะนี้อย่าไปเสี่ยงควรหลีกเลี่ยงเพื่อทำกินจะดีกว่าอย่าเป็นคนสิ้นคิดไร้ปัญญาถึงเวลาแล้วโชคดีมีมาเอง เบอร์9อันคนพาลสันดานชั่วมีทั่วทิศมันสอบพลตีสนิทเชื่อไม่ได้หากพลาดพลั้งหลวมตัวมัวเมามายจะเสียหายเพราะคนชั่วตัวอับพอรี่ให้ระวังคนภายนอกจะบอกให้แม้ภายในก็ต้องคุมให้ทั่วถึงการเดินทางงดไว้ก่อนจะผ่อนตึงควรคิดถึงคุณพระเจ้าหมั่นภาวนาคราสิ้นเคราะห์แล้วจะหายได้คลายทุกข์จะมีสุขพอรีเปรมเกษมสันชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนระคนกันชนทุกชั้นเป็นเช่นนี้มีทั่วเอ่ย เดือน10อันกุศลผลบุญที่ทำไว้จะน้อมนำโชคให้ได้เห็นผลจะทำการอันใดไร้กังวลเพราะมีคนหนุนด้วยช่วยจุนเจือถ้าถามคู่อยู่ใกล้ไม่ไกลนักจะพบรักแท้จริงไม่เหินห่างแต่ลาภลอยไม่ควรเสี่ยงต้องเลี่ยงทางจงเสริมสร้างแต่ความดีลาภมีเอง เดือน11เหมือนแสงสีสุริยาตอนฟ้าสางส่องสว่างทั่วล่านภาใสลมรำเพยพัดพากลิ่นมาลัยหอมสมัยอ่อนละมุนวุ่นฤดีจะคิดการอันใดใจปลอดโปร่งแม้มีโครงสร้างสรรค์จะเห็นผลอันกิจการทั่วไปไร้กังวลเพราะมีคนเกื้อหนุนจุนเจือเอ่ย เดือน12อันกิจการขั้นต้นย่อมยุ่งยากแต่ความหวังมีมากอย่าหวั่นไหวบริสุทธิ์เสียอย่างหนทางไกลกลัวทำไมจงมานะพยายามถามเหนือคู่ว่าต้องดูให้แน่ก่อนอย่าใจร้อนต้องได้สมอารมณ์หมายถามคู่ความถ้าเลิกได้สบายใจยืดนานไปต่างเสียทรัพย์จะอับจนเสียงใบนี้แม้ไม่ดีไม่เลิศก็ประเสริฐดีอยู่พอใช้ได้บุญเก่ามีคงจะช่วยขออวยชัยทำดีไว้ไม่เสียหลายไร้กังวล เดือน13ถ้าเสียงได้ใบนี้ก็ดีอยู่เพราะมีผู้อุปถัมภ์คอยค้ำหนุนแม้จะมีอุปสรรคการลงทุนจะวายวุ่นด้วยปัญหาสารพันแต่เหมือนหมอกยามเช้าคลุมสลัวไม่ต้องกลัวพอสายสายจะหายสูญหมดปัญหาแล้วจะดีทวีคูณจะเพิ่มพูนด้วยอาศัยใจสู้ดี เดือน14อันเพื่อนกินหาได้ไม่ลำบากแต่เพื่อนตายเสียหายากดุจนมเข็มมหาสมุทรสุดกว้างถมไม่เต็มเขาแท้เหลี่ยมเพราะเราเขลาเบาปัญญาอย่าเชื่อใจใครง่ายให้มากนักจะสูญเสียของรักที่ยากหาครั้นเราถูกเพื่อนเขาสุขไม่นำพาอาจพานว่าให้เราชำระกรรมสวงเสียงใบนี้แม้ไม่ดีไม่ต้องทุกข์พูนพังก่อนจะนำสุขมาทีหลังสิ่งแวดล้อมรอบกายให้ระวังแล้วทุกอย่างป้องกันได้หมดภัยเอ่ย เดือน15เหมือนคิมหันผ่านมาพฤกษาสดทั้งดอกใบหมดจรดพุ่มสวัยต้องแสงแดดแผดเผาดุจเปลวไฟทั้งดอกใบย่อมเหี่ยวแห้งด้วยแรงรนอันเหตุการณ์ภายในเย็นไว้ก่อนภายนอกร้อนยิ่งไม่ได้จะพาเสียคนแปลกหน้าอย่าเชื่อง่ายคำเขาเชียร์จะพาเสียเพราะเขาหวังทำลายเรายามค่ำคืนตรวจให้ทั่วอย่าสับเพลาประตูกลอนใส่หรือเปล่าอย่าเหลวไหลควรสวดมนต์ภาวนาทุกคืนไปจะปลอดภัยเพราะพระช่วยด้วยผลบุญ เดือน16ระยะนี้ไม่ควรไปให้ไกลถิ่นควรหากินอยู่กับบ้านจะดีกว่าเรื่องโชคลาภบาปบุญย่อมนำพาอย่าดิ้นรนฟันฝ่ามันน่ากลัวอยู่กับบ้านโชคดียังมีสุขไม่ต้องทุกข์หมดห่วงทั้งหน้าหลังโชคก็ได้ใจก็ดีมีพลังจะสมหวังเพราะผลบุญหนุนส่งเอ่ย เดือน17นิมิตดีมีมากในใบนี้เหมือนแสงสีสุริยาตอนฟ้าสางกิจการใดยิ่งทำไปยิ่งเห็นทางแสงสว่างแจ่มจรัสยิ่งชัดเจนแม้ความรักก็จะได้สมใจนึกเรื่องทำศึกกับคู่ความเราสู้ได้ทั้งลาภยศบริบูรณ์เพิ่มพูนใจบุญทำไว้ผลสนองต้องเจริญ เดือน18อันความจนหลายๆคนคงเคยผ่านต้องสืบเสาะหารับทานจนหัวหมุนกว่าจะสร้างตัวได้แทบเป็นจุนต้องลงทุนเหนื่อยแรงแห้งเหี่ยวใจเกิดเป็นคนแม้โชคดีมีมานะความสำเร็จจึงจะประสบผลอย่าหลงหวังลาภลอยพลอยให้จนสู้อดทนทำเองได้ชื่นใจดีเสียงใบนี้ว่าตามจริงนั้นดีอยู่ถ้าทนสู้เสียอย่างหวังเศรษฐีจะท้อแท้ข้องใจไปใหญ่มีเพราะบุญมีแล้วบุญมาชะตางาม เดือน19อันจันทร์เพ็ญแม้กระจ่างสว่างล่าเมื่อเมฆหมอกลมพาบดบังไว้ให้มัวหมองมืดมิดทุกทิศไปนาวาน้อยย่อมหวั่นไหวคราต้องลมต้องช่วยกันแจวพายกู้ไว้ก่อนความเดือดร้อนก็จะหายคลายสงสัยหรือไม่สมเหตุไม่ร้ายสบายใจแล้วโชคชัยมาทีหลังจะยั่งยืน เบอร์20ในหมู่คนย่อมจะมีทั้งดีชั่วเห็นแก่ตัวเอาแต่ไว้ทำลายเขาสิ่งทั้งหลายเราต้องคิดพินิจเอาอย่ามัวเมาเชื่อเขาง่ายจะอายคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในอภิภพย่อมเจนจบรู้สิ้นเหตุและผลจงทำดีเอาไว้ได้ผลบุญจะเกื้อหนุนให้เราได้สบายแห่ เบอร์21สวนพฤกษาเมื่อฝนหายใสสะอาดธรรมชาติงามสง่าคราต้องแสงระยิบระยับชูช่อทอสีแดงทุกหนแห่งรวยระรื่นชวนชื่นชมนิมิตนี้ท่านว่าดีไม่มีสองที่หมายปองก็จะสมตามประสงค์อันกิจการทั้งหลายหมายจำนงจะดำรงสำเร็จได้สลายแล เบอร์22ทรัพย์ในดินสินในน้ำนั้นมีมากแต่เสี่ยงหายังลำบากมองไม่เห็นใจดีดีไว้ก่อนร้อนผ่อนเย็นไม่ลำเค็ญถึงเสียหายให้อาทรเรื่องภายในอย่าให้ออกนอกอย่าเข้าจะผ่อนหนักเป็นเบาไม่เสียหลายระวังไว้นั่นแหละดีไม่มีภัยช่วงต่อไปลาภจะมาหาเราเอง เบอร์ 23 อันจันทร์เพ็ญแม้จะสว่างไสวเมื่อคราเมฆบางไว้ย่อมมัวหมองต่อเมื่อเมฆสลายไปไม่อยู่ครองความมัวหมองก็ต้องหายไฉไลเองเหมือนคนเราคราวเคราะห์ไม่เหมาะมากจำตั้งหักห้ามไว้อย่าใจเสียที่เสียแล้วเสียไปอย่าได้เพลียแม้สูญเสียก็ต้องสู้ดูอีกคราความมานะชนะได้ทุกอย่างยังมีทางฟื้นได้ไม่อับเฉาพูนพังก่อนเทพจะช่วยอำนวยเราสิ่งที่เศร้าก็จะหายกลายเป็นดี เบอร์ 24 อันผู้ดีมีสุขมักทุกก่อนต้องเร่ร่อนหากินทุกแห่งหนแม้อดมื้อกินมื้อก็ยอมทนเพราะความจนจำตั้งสู้เพื่ออยู่ดีความมานะพยายามทำได้เสร็จจึงสำเร็จดังได้เห็นเป็นเศรษฐีเราเอาอย่างเขาบ้างก็ยังดีจะมั่งมีเสพสุขหมดทุกแล เบอร์ 25 ว่ากันตามความหมายในใบนี้โชคจะดีมีคนรักสมัครสมานเหมือนกิ่งทองใบหยกยั่งยืนนานทั้งกิจการจะจำเริญดำเนินดีทรัพย์ในดินสินในน้ำและการค้าจะก้าวหน้าให้ผลอย่างดียิ่งขออย่างเดียวต้องยึดมั่นการทำจริงไม่ท้อแท้ทอดทิ้งให้เสียเชิงถามลาภยศก็จะได้สมใจคิดจงทำจิตให้สบายหายหมองสีอุปสรรคใดๆคงไม่มีสรุปแล้วว่าดีทุกอย่างเอ่ย เบอร์ 26 ในหมู่ชนมากหลายใจแตกต่างคนดีบ้างคนชั่วบ้างปะปนอยู่จงระวังชั่งจิตใครคิดดูแล้วฟังหูไว้หูดูลาดเหล่าระยะนี้ไม่ดียังมีเคราะห์เดินทางไกลก็ไม่เหมาะควรงดไว้อยู่ใกล้บ้านดีกว่าอย่าร้อนใจระวังภัยอย่าให้เกิดเลือดนักแล เบอร์ 27 ใครเสี่ยงได้ใบนี้ไม่ดีนักเกรงมีคนมาชักให้ค่อยเขวอาจยุยงส่งเสริมให้รวนเรพานหันเหคิดทำลายเราความอิจฉาริษยาเพราะประโยชน์แกล้งใส่ความเอาโทษแก่เราได้ต้องพินิจคิดชั่วระวังระวัยแม้พลาดไปจะสูญเสียระเหตุสวงการตั้งจิตอธิษฐานวอนพระเจ้าให้คุ้มครองตัวเราอย่าหมองสีแม้ไม่รวยแต่สุขกายสบายดีย่อมจะมีความหวังครั้งต่อไป